เขมรเคลมเร็วฟ้าผ่า เคลมมาโคตรเร็วเลย เขมรเอ๋ย วันๆ สร้างแต่ปัญหา ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ ชาวไทยเรา ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่โม้อีกครับ หลัง MUT สระแก้ว ใช้รูปปราสาทประจำจังหวัดทำกราฟิก โลโก้หน้าปกเพื่อโปรโมทให้ชาวโลกได้รู้จักกับโบราณสถานอันล้ำค่าแห่งเมืองสระแก้ว อัปโหลดยังไม่ทันไร แค่เสี้ยวนาที กลับโดนเขมรมือบอนพากันโพสต์โจมตีกล่าวหา ว่านำปราสาทเขมรมาทำหน้าปกทำไม รีบลบออกเดี๋ยวนี้ ทางทีมงาน MUT สระแก้ว ถึงกับงง อะไรวะเนี่ย พระเจ้า พวกมันบุกมาแล้วหรือนี่ นี่มันรูปปราสาทบ้านเรานะ ในประเทศไทยนะเนี่ย เขมรยังมึนหน้าด้านเคลมหน้าตาเฉย ทั้งๆ ที่รูปปราสาทเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสระแก้วแท้ๆ กลับเคลมหน้าด้านๆ และก็มีสายหอน สายเห่า ฝั่งเขมรตามกลิ่นมายังกะแมงวัน พากันตอมรุม ดราม่าสนั่น นี่แหละครับ เขมรก็คือเขมร ไม่เคยมองเห็นอะไรนอกเหนือแค่เห็นเพียงกำแพงนครวัด พอชาวโลกเขาโพสต์ปราสาทของบ้านเมืองเขา เขมรก็กล่าวหาว่าเป็นของเขมร ผมพูดตรงๆ เลยนะครับว่า ผมเนี่ยโคตรเอื่อมระอากับพวกเขมรปากดี ไร้สมองคิด ไร้สมองพินิจพิจารณา ไร้สติปัญญา และที่สำคัญโคตรไร้เหตุผลสิ้นดี หลังจากที่ทาง MUT สระแก้ว ได้สาธยายถึงความจริงให้พวกเขมรบ้าบอคอแตกฟัง ว่ามันเป็นรูปปราสาทสด๊กก๊อกธม ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสระแก้ว ประเทศไทย ไม่ใช่ภาพนครวัดเขมร แต่ก็ไร้ประโยชน์ครับ เพราะความมึนของไอ้พวกเขมร เด่นสังคมที่จมปลักอยู่กับภาพปราสาทนครวัด ที่วันๆ มัวแต่ระแวงว่าจะถูกใครเอาไปไหม มันจะถูกคนไทยเอารถแมคโครมาเจาะแล้วยกไปไว้ที่ไทยไหม ไอ้พวกโรคจิตประเภทนี้ พวกชาตินิยมคลั่งมรดก ไร้สาระวันๆ สร้างแต่ปัญหา สร้างแต่ความเดือดร้อน ขอถามเขมรนะครับ เขมรหวงนครวัดไว้เพื่อ ทำตัวยังกะเด็กเล่นขายของไปได้ โตสักทีเถอะครับ ตื่นได้แล้ว หาเรื่องเพื่อนบ้านไปทั่ว ขอร้องเถอะครับ เขมรจ๋า ใช้สมองคิดสักนิดนะครับ คิดสักหน่อยนะ ก่อนที่จะกล่าวหาคนอื่นเขา อย่ามัวแต่มาประจานตัวเองเลยว่าโง่ ไม่ต้องบอกชาวโลกเขาก็รู้แล้วครับว่า พวกเขมรเอง ถึงขั้นโง่งมเขลาเกินคนไปแล้ว ไม่รู้จะพูดคำไหนดี เพราะไม่รู้จะด่ายังไงแล้ว เป็นอันว่ามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าครับ มาพูดถึงเรื่องปราสาทสด๊กก๊อกธมกันดีกว่า ปราสาทสด๊กก๊อกธม ตั้งอยู่ในอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เป็นปราสาทขอมโบราณที่สำคัญของจังหวัดสระแก้ว และใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 14 เพื่อใช้ประดิษฐานรูปเคารพและใช้ประกอบพิธีกรรมตามคติความเชื่อในลัทธิศาสนาฮินดู คำว่าสด๊กก๊อกธมหมายถึงเมืองที่มีต้นกกขึ้นรกในหนองน้ำใหญ่ ปัจจุบันยังพอมองเห็นหนองน้ำใหญ่ในอดีตอยู่ใกล้ๆ ปราสาทนั่นเอง สิ่งที่มีคุณค่าและสำคัญยิ่งของปราสาทสด๊กก๊อกธม คือการพบหลักศิลาจารึกสด๊กก๊อกธมหลักที่ 2 ซึ่งจดบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ของชนชาติขอมเป็นช่วงระยะเวลานานถึง 200 ปี ตัวปราสาทก่อด้วยหินทราย มีซุ้มประตูเหลืออยู่เพียงด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเท่านั้น ภายในระเบียงคดมีบรรณาลัยก่อด้วยหินทรายสองหลังอยู่หน้าปราสาทหลังกลาง ซึ่งเป็นปรางค์ประธาน ด้านนอกปราสาททางทิศตะวันออกมีสนามขนาดใหญ่รูปสี่เหลี่ยม มีถนนปูด้วยหินจากตัวปราสาทไปจนถึงสนาม ปราสาทสด๊กก๊อกธม ประกอบด้วยองค์ปราสาทสามหลัง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตัวปราสาทก่อด้วยหินทรายและศิลาแลงตามลักษณะศิลปะเขมรแบบครังบาปวน ผังปราสาทด้านนอกเป็นกำแพงแก้วก่อด้วยศิลาแดง มีทางเข้าหลักคือซุ้มประตูด้านทิศตะวันออกสร้างด้วยหินทราย ผ่านโคปุระเข้ามาจะพบคูน้ำรูปตัวยูล้อมปราสาทสี่ด้าน มีกำแพงแก้วสองชั้น ชั้นนอกทำด้วยศิลาแลง ชั้นในทำด้วยหินทราย ถัดเข้าไปเป็นระเบียงคดล้อมรอบตัวปราสาท มีโคปุระอยู่กึ่งกลางกำแพง ปราสาทมีปรางค์ประธานอยู่บริเวณตรงกลาง ด้านหน้าปรางค์ประธาน ส่วนบริเวณมุมระเบียงคดเป็นที่ตั้งของบรรณาลัยสองหลัง สันนิษฐานว่าเป็นที่เก็บตำราคัมภีร์ ปราสาทนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเช่นเดียวกับปราสาทขอมอื่นๆ ด้วยความเชื่อของขอมที่ว่าทิศตะวันออกเป็นทิศแห่งพลังแสงสว่างและสิริมงคล ส่วนทิศตะวันตกเป็นทิศแห่งความตาย ปรางค์ประธานเปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุ ล้อมรอบด้วยเสาเป็นปริมณฑล บ่งบอกว่าเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์สูงสุด ภายในปรางค์ประธานเดิมเป็นที่ประดิษฐานศิวลึงค์อันเป็นรูปเคารพแทนองค์พระศิวะ หนึ่งในเทพสูงสุดสามพระองค์ของฮินดู บ่งบอกว่าปราสาทแห่งนี้เป็นศาสนสถานของศาสนาฮินดู ลัทธิไศวนิกาย ซึ่งนับถือพระศิวะเป็นใหญ่ ปัจจุบันเหลือแต่เพียงฐานโยนีเท่านั้น นอกจากนี้ผังปราสาทยังแสดงให้เห็นถึงความเชื่อเรื่องจักรวาลของศาสนาฮินดู โดยมีเขาพระสุเมรุอยู่กึ่งกลางล้อมด้วยห่วงน้ำมหึมา เมื่อเดินเข้าโคปุระด้านทิศตะวันออกของกำแพงแก้ว ผ่านคูน้ำและระเบียงคดเข้าไป ก็เท่ากับได้เข้าสู่ใจกลางจักรวาล มีการค้นพบศิลาจารึกสองหลักจารึกด้วยอักษรขอมโบราณ เป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกถึงอายุการสร้างปราสาทสด๊กก๊อกธมแห่งนี้ ตลอดจนบอกถึงวัตถุประสงค์ของการสร้างจารึกหลักที่ 2 ว่าพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่ 2 ได้ปฏิสังขรณ์ปราสาทแห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช 1595 และกษัตริย์แห่งอาณาจักรขอมเป็นผู้อุปถัมภ์คุ้มครองศาสนา โดยมีพราหมณ์ปุโรหิตเป็นผู้นำศาสนา ให้คำปรึกษาแนะนำ และเป็นสื่อกลางระหว่างเทพเจ้าและกษัตริย์ รวมทั้งประวัติสายสกุลพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีเทวราชา การปฏิบัติพระเทวราชและรูปเคารพ การสร้างหมู่บ้าน การบุญต่างๆ ในศาสนาเป็นต้น ปัจจุบันจารึกทั้งสองถูกเก็บรักษาไว้ที่หอสมุดแห่งชาติ กรมศิลปากร